กล้องออฟไลน์มันแก้ยังไง ผมเจอคำถามนี้เยอะมากๆนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนแก้ปัญหากล้องออฟไลน์เบื้องต้นนะ วิธีการเช็คนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราเช็คไฟนะ เช็คไฟก็คือเช็คที่อะแดปเตอร์ตัวกล้องอะว่ามันมีไฟเข้าไหมอะแดปเตอร์เสียไหมนะครับ ให้ลองชักปลั๊กกล้องออกแล้วเสียบใหม่ดู แล้วดูว่ากล้องเนี่ยทำงานเหมือนเดิมไหมนะครับผมมันทำงานก็คือมันจะหมุนนะครับ หรือมีสถานะไฟติดที่ตัวสายแลนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นสายซิมก็จะไม่มีนะ ให้เช็คว่าตัวกล้องหมุนหรือทำงานปกติไหมนะครับผมให้ชักปลั๊กกล้องออกก็เสียบใหม่ หรือถ้ามีอะแดปเตอร์ตัวใหม่ให้ลองเปลี่ยนเลย ลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์ดูนะครับ ถ้าลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์ดูแล้วนะครับผมมันยังไม่หายนะ ให้เช็คเมมนะครับ ให้ถอด memory card ออกมาดูนะ ถอด memory card ออกมาเช็คเมมว่ามันร้อนไหม ถ้ามันร้อนมากๆ ให้ถอดเมมออกก่อนนะครับผมให้ถอดเมมออกก่อนแล้วชักปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่ แล้วรอดูว่ากล้องยังทำงานไหม ถ้าถอดเมมออกแล้วชักปลั๊กออกก็เสียบใหม่ยังไม่หายอีกนะครับ ให้ไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่อะแดปเตอร์ ไล่เมมนะครับ ถ้าไล่ไปถึงเมมแล้วยังไม่หายนะครับ ให้ถอดเมมออกไปก่อนนะ ถ้ายังไม่หายให้กดรีเซ็ตกล้องแล้วเริ่มติดตั้งใหม่นะครับผม ปุ่มรีเซ็ตก็จะมีอยู่ในกล้องทุกตัวนะครับ ให้กดค้างนะ ในขณะที่เสียบไฟเลี้ยงอยู่นะ ให้กดค้างตรงนี้นะครับ ปุ่มรีเซ็ตให้กดค้างจนมีเสียงพูดเลย หลังจากกดรีเซ็ตแล้วตัวกล้องมันจะรีสตาร์ตตัวเองหนึ่งรอบนะครับ แล้วลองติดตั้งใหม่ดูนะ ถ้าลองติดตั้งใหม่ดูแล้วยังไม่หายภาพไม่ขึ้น อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่ตัวกล้องละ ถ้ามีปัญหาที่ตัวกล้องนะ ให้ขั้นตอนแรกให้ติดต่อร้านที่ซื้อกล้องมา เพื่อขอเคลมหรือส่งกล้องไปซ่อมนั่นเองนะครับผม การแก้ไขเบื้องต้นของกล้องออฟไลน์ก็จะประมาณนี้เลย สิ่งที่ผมเจอบ่อยๆก็คือตัว memory มันช็อตมันก็ทำให้กล้องเพี้ยนได้ เออได้ค้างได้นะครับ บางทีก็อาจจะเป็นที่ memory เหมือนกันนะครับ ให้ลองเช็คดูว่า memory มันร้อนไหม ถ้าร้อนมากๆนะครับ ให้ถอดเมมออกก่อน แล้วลองติดกดรีเซ็ตติดตั้งใหม่ดู หรือลองชักปลั๊กกล้องออกแล้วเสียบใหม่ดูนะครับผมบางทีถอดเมมออกปุ๊บเนี่ยกล้องทำงานปกติเลยนะครับ ผมเคยเจอมาแล้วอาการประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือวิธีการเช็คกล้องออฟไลน์เบื้องต้นนะครับผมให้เช็คประมาณนี้เลย โอเค